มื้อเช้านี้มายามรอบแต่เช้า ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงแล้วล่ะ ก็ได้ว่าไก่ขุดมันแซงเบิ่ง มายามมันอีหลงเฮ็ดอีหลงไว้ แต่ว่ามันบ่เห็นปลา ก็ได้มาขุดมันแซง เหลือน้ำท่วม มันสิเน่าบ่พี่น้อง แต่ว่ายายม้วนกะกลนไปแน่เดียว มันแซง จะให้ดูใบเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย นี่ลักษณะของมันแซงนะคะ ใบของมันแซงจ้ะพี่น้อง เขียมันน้อยๆ เขียใหญ่เพิ่นกลน เพิ่นขุดเบิดแล้ว แต่ก่อนน้ำท่วม แถวนี้น้ำท่วมเบิด น้ำป่านี่ น้ำท่วมเบิด แต่มันบกลง ก็มีติ่งขุดลงมาเบิ่งแล้วล่ะ แต่ก็เห็นติ่งนี่สิมีอันนี้บ่พี่น้อง เดี๋ยวยายม้วนสิให้เบิ่ง นี่คือติ่งมันแซงที่ขุดจากเหง้า เขียน้อยๆ นี่ เขียน้อยๆ นี่ นี่ ขุดจากเหง้า อันเพิ่นลงจากเหง้านี่ เบิ่งสิมีหัวบ่ ยายม้วนจะขุดออกเบิ่ง เพิ่นขุดไปเบิดเลยล่ะ แต่ว่า อุ้ย ก็คือลงไปเลิกอีกล่ะ เดี๋ยวตามมันก่อน มันจะมีไหม มีติ่งหนึ่งมาจากไสบุ ว่าสิขึ้นเมือบ้าน โทรถามรถเกี่ยวข้าว เพิ่นว่าอันบ่ทันเห็นรถไป หมู่บ้านก็พ่อใหญ่ก็พาลงมานานี่แหละ แต่ว่าบ่ได้ขุด ยากหลายอันหลายอย่าง อุ้ย นี่หัวหนึ่งมันซ้อนอยู่นี่ หัวมันแซง เห็นไหม เสียมบัง โอ้ย หัวบ่ใหญ่ <laughs> นี่พี่น้อง หัวมัน ติ่งนี่บ่ทันได้เห็นหัวอยู่ ยังนับลงไปอีกอยู่ ขุดลัดแถวนี้ มีติ่งอยู่หลายติ่งอยู่ พี่ มีติ่งอยู่อีก เงาอยู่ไหนไม่รู้ เพิ่นเพิ่งลง นี่หัวเล็กๆ น้อยๆ เพิ่นเพิ่งลง เอาไว้นี่ คันบ่ตายเขาก็จะเกิดมาใหม่ ดินกำลังผุ มันสิมีหัวบ่ล่ะ คือลงไปไกลแท้ เด้อ มันสิมีหัวบ่ มาลงไปไกลแท้ จริง เอ้า จะมาลงไปไกลแท้ มีหัวบ่ล่ะนี่ โอ้ ว่ามันสิเห็นหัวได้เด้ แต่ว่าก็บ่เห็น เดี๋ยวปิดกล้องรอก่อน เบิ่งน้ำมาจากเพียพี่น้อง ปูน มาถึงพี่ หัวสิมีหรือบ่ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน ไม่รู้ว่าจะมีหรือบ่ ตั้งกล้องดูก่อน เนี่ย เป็นทรง เป็นทรงคือจังเป็นหัวหามมานี่ เออ สิมีหัวใหญ่บ่ หมุนติ่งลงหรือมันหากไม้พานเพิ่น โอ้ โอ้ เบิ่งหัวใหญ่ปานใด ว้าย มาดิดติดป่อง เนี่ย หัวบ่ใหญ่ ยังหัวหนึ่งเบิ่ง โอ้ย เบิ่งหัวเพิ่นดู เนี่ย แค่นี้ หัวน้อยๆ ขุดไปขุดมาก็เห็นหัวมัน พี่น้องเห็นปะ เดี๋ยวจะให้ดู โอ้ย ก็หัวบ่ใหญ่คือเก่าแหละ หัวไม่ใหญ่ มันเป็นเครือมันตาย หัวนี้ก็หัวน้อยๆ เดี๋ยวจะเอาฝังไว้ ฝังไว้เขาเกิด ปีใหม่เขาก็มาขุด ติ่งมันหมดนี่ ฝังไว้ให้หมด ว่าให้คือติ่งสุมแต่ว่าบ่ลงจากหัวบ่นี่ ติ่งซุ่มๆ นี่ ติ่งซุ่มๆ นี่บ่ลงจากหัว โอ้ ตอนซ้อน <laughs> ซ้อนหัวมัน ปลูกไว้ หัวน้อยๆ ก็ปลูกไว้เพื่อสิได้กินโดนๆ เอาเข้าไปแล้วเขาก็บ่แซ่บดอก มันหัวน้อย มันก็ปลูกไว้ เดี๋ยวสินำซุ้มติ่งหลายๆ นี่เบิ่ง สิได้บ่ รอชม ซุ้มติ่งหลายๆ จะมีตัวลงจักอันบ่ หัวหนึ่ง หัวน้อยๆ โอ้ นี่หัวหนึ่ง เห็นบ่นี่ ปาด นี่หัวหนึ่ง ไข่แน่อยู่ หัวกลมๆ เนี่ย นี่มีแต่ลูกเล็กเด็กแดง จะเอาเข้ามาปลูกไว้ ฝังไว้นี่ ฝังไว้แถวนี้ หัวหนึ่ง โอ้ เอาได้หน่อยเอาเข้ามาฝังไว้ กินปีหน้า เอาไปเบิดหลายมันก็ นี่น้ำท่วมเน่า เน่าก็คือหัวต้องเน่า เด็กเด็กแดง ไปทางโน้น มาดูหัวนี่คือจังติ่งขาดดังต๊บ โอ้โห สิหัวใหญ่ปะ โอ้ย บักกะติ่งเสียคือเก่า เอามันแถวนี่คือหัวบ่ใหญ่วะ กลไปกลมา วกไปวนมาอยู่นี่เนี่ย โอ้ เนี่ย หัวนี้อ่อนๆ ได้แล้ว สองหัว เป็นกระดันซ้ำตัวละนี่ สิต้มเปื่อยบ่ เป็นกระดัน เอาฝัง แบบเป็นกระดันบ่เอาไป เพราะว่าต้มได้ก็เสียซื่อๆ อันนี้หัวน้อย ซ้ำนี่ก็กินได้อยู่ แต่ที่จริงก็เอาปลูกไว้ สรุปขุดมันมื้อนี้หมานอยู่จ้า หัวใหญ่หัวน้อย ก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะ พอได้เฮ็ดหวานอยู่